สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาคุยด้วยหลายวันเลยเนาะไม่ได้มา ทำอาหารให้ดูนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ วันนี้มารีวิวน้ำพริกตาแดงแมงดาของเรานะคะ นี่ค่ะ300 กรัมนะคะ ขนาดนี้นะคะ120 แรนค่ะสำหรับท่านใดที่สั่งแล้วจะจัดส่งให้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์นี้ แต่บางเจ้านะคะที่อ้อม ส่ง ข้อความไปเนาะส่งไปทางแชทนะคะบางท่านจะส่งให้วันศุกร์นะคะกับ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเนาะ อันนี้เรายังมีอยู่นะคะน้ำปลาหวานกุ้งแห้งนะ กับตัวนี้ มีไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เหลือแค่17กระปุกเท่านั้นนะคะ น้ำพริกตาแดงแมงดาเนาะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ใช้แมงดาจริงนะคะแมงดาจริงที่อ้อมดองไว้เนาะที่อ้อมดองน้ำปลาไว้นะคะ ดูนะคะ หน้าตาแล้วก็ น้ำพริก เราจะโขลกเองไม่ใช้เครื่องปั่นเนาะ สูตรคุณยายนีนะคะสูตรนี้ เราจะใช้ครกหินนะคะโขลกเองค่ะเครื่องก็คือ เราจะผัดเนาะเครื่องนี้จะผัดนะคะไม่ใช่เครื่องทอดนะคะครั้งนี้ใช้เครื่องผัดนะคะ120 แรนนะคะ ขนาด300 กรัม แต่ว่าเกินอยู่นะ300 กว่าอยู่นะ300 กว่ากรัมกับ3ประมาณนั่นแหละ เพราะอ้อมช่างเผื่อไปให้เนาะ ใจดีจ้า กลัวลูกค้าไม่รัก ไม่ได้มาทักทายหลายวันเลยนะ กระปุกเอาไว้กิน อ้อมจะชิมให้ดู เพราะว่า2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ยุ่งมาก นะคะ เคลียร์หลายๆอย่างที่มันไม่ลงตัว ทั้งงานอาชีพแม่ค้าเนาะ ทั้งเรื่องดราม่าเอ่ย มันเยอะแยะไปหมดอะค่ะ แต่ตอนนี้เคลียร์แล้วเนาะ สำหรับผู้ไม่ประสงค์ดีสำหรับผู้ไม่หวังดีก็ขอให้ออกไปนะคะ คนเขาจะทำมาหากินกันค่ะ อ้อมเป็นแม่ค้ามาก็หลายปีเนาะอยู่ที่เซาท์แอฟริกา ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครค่ะ พูดดีมาตลอดนะคะไม่เคยว่าลูกค้า นะลูกค้าว่าก็ติรับชม รับฟังหมดค่ะ แต่วันนี้ ถ้ามีอะไรที่รุนแรงบ้างทำให้เราเสื่อมเสียหรือเสียหายเนาะก็จะออกมา ปกป้องตัวเองนะคะไม่ใช่ออกมาประจานหรือว่าใดๆทั้งสิ้นคือเรียกว่าปกป้องตัวเองแล้วก็ เรื่องมัน ยาวไปถึงครอบครัวด้วยก็ ไม่พูดถึงกันเนาะเพราะว่ามันไม่ดีค่ะมันเป็นเรื่องไม่ดี ใครที่จะเขาจะกล่าวหาหรือพูดยังไงก็คือ ภัยเขาก็กลับไปยังตัวเขาเองค่ะสิ่งที่เขาสร้างไว้คิดไม่ดีทำไม่ดี กลับไปที่เขาหมดเลยค่ะ เนาะเพราะว่า คนจนไม่ได้หมายความว่าจะให้ใครมาเหยียบเนาะ เราก็เป็นคนเหมือนกันเป็นคนไทยเหมือนกันด้วยนะคะที่อยู่ใน เซาท์แอฟริกา พวกเราต้องรักกันนะคะ อย่าทำร้ายกันเนาะด้วยคำพูดหรือวาจาใดๆการกระทำใดๆที่ไม่ดี เราก็จะไม่ทำเนาะที่เป็นการเสื่อมเสียสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้อื่นเราก็จะไม่ทำเนาะอย่าทำกันเลยค่ะ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่รัก ก็ รักกันตลอดไปใครที่ไม่รักก็เรื่องของเขานะคะ กระปุกนี้จะมาชิมให้ดู รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ ย้ำนะคะใช้แมงดาจริงค่ะ แมงดาจริงนะ แม่ค้าไม่หลอกนะจ๊ะ อร่อย คลุกข้าวร้อนๆไข่ต้ม วันนี้ ลูกพี่ไม่มาเจ๊จอยไม่มาเพราะว่า งานไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเราเคลียร์งานตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ เราก็เก็บไว้รอส่งลูกค้าอย่างเดียวใบอะไรใครรู้บ้างคะ พอดีพี่สาวนะ เจ๊เขาเอามาฝากเขาบอกได้มาจากสถานธรรมเนาะ ขอบคุณนะคะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยว อร่อยนะคะ กินคล้ายใบมะกอกหรือเปล่า ฝาดฝาดมันมัน หอมหอม เป็นกาดน้ำพริกกินกับลาบถ้าจะอร่อยค่ะ แล้วเขาจะมีกลิ่นฉุนนิดๆ เข้ากันดีมาก อร่อย อย่าลืมนะจ๊ะ เหลือแค่14กระปุกเท่านั้น ใครอยากได้ทักแชทมาเลยนะ ทักแชทมาจ้ะ อยากเข้ากล้อง
If you cut first.
ดื้อมาก เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นก็จริง แต่ว่าเราก็ ป้องกันไว้เนาะ การเสียนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ อุณหภูมิตู้เย็นค่ะ เราจะทานก็ตักแบ่งนะคะ อย่ากินในกระปุกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทานไม่หมด ทำให้แบคทีเรียเนี่ยลงไป อยู่ในน้ำพริกของเราแล้วก็จะเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะ เขาก็จะขึ้นราก็จะเหม็นเปรี้ยวก็จะบูดไปเนาะ ตามกาลเวลา น้ำพริกปลาหวาน น้ำพริกปลาหวานยังมีนะคะ กระปุกละ55แรนนะคะ น้ำพริกปลาหวานกุ้งแห้ง แล้วก็ ปลาแดดเดียวก็ยังมีอยู่นะคะ ทักแชทมาได้นะคะ ทักแชทมาเลยค่ะ แม่ค้ารอรับนะวันนี้แม่ค้าว่างจ้า ส่วนไข่เค็มหมดแล้วนะคะ ไข่เค็มหมดแล้วค่ะ แผงสุดท้ายเมื่อคืนนี้ พอดี พี่นิ้ง แกทักแชทมาก็เลย แผงสุดท้ายก็เลยให้เขาไปค่ะ เนาะ แล้วเส้นทางลูกค้าที่จะส่ง สินค้าให้ลูกค้านะคะ เส้นทางเนาะจะมี เยอะอะเดี๋ยว อ้อมจะแจ้งทาง โพสต์ ค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ดูทางโพสต์นะคะ เส้นทางพิกัดที่จะไปส่งลูกค้าแล้วก็ ว่าไปทางไหนบ้างทางไหนจะไปก่อนไปหลังเนาะลูกค้าจะได้เตรียมตัวรอ เพราะว่า ก่อนที่จะ ถึงบ้านลูกค้านะคะ แม่ค้าก็จะแจ้ง จะโทรบอกเนาะ ว่า สัก20 นาทีเนี่ยค่ะจะถึงอะไรเงี้ยแม่ค้าจะโทรไปบอกนะคะ ส่วนจะไปเส้นไหนเดี๋ยวแม่ค้าก็จะแจ้งก่อนนะคะว่าไปส่งใครก่อนบ้างเนาะ ทักกันเข้ามานะคะ อย่าลืมนะคะ อร่อยรับรอง ไม่หลอกไม่จกตา เอาจริงพูดจริงทำมือนะคะโฮมเมดนะคะทำตำด้วยมือค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะคะ มันแตกต่างกันระหว่างใช้เครื่องปั่นกับ โขลกที่ครกหินนะคะ ไม่เหมือนกันอ่ะ อร่อยกว่าแน่นอน ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้ล่ะค่ะ ก็จะไปก่อนละคะ สวัสดีค่ะ ใครชอบกดไลค์ใครถูกใจก็กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ชอบหรือไม่ชอบเนาะ รับคำติชมค่ะ ไม่ว่ากัน ส่วนใครที่ไม่ ว่าไร้สาระหรืออะไร ขอให้เลื่อนผ่านไปนะคะ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูกันเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่มีการรบกวนกันค่ะ เนาะ วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ